สวัสดีครับ พบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับ คลิปนี้นะครับฮีโร่สุรินทร์นะครับ มาแนะนำ โรงงานบริษัทที่ มีชั้นนำอีกบริษัทหนึ่งนะครับ ชื่อว่าบริษัทนะครับ คิดประเทศไทยนะครับ มีการรับสมัครงานอยู่นะครับ ติดป้ายรับสมัครงานนะครับ เห็นติดป้ายเต็มเลยนะ เดี๋ยวฮีโร่ไปถ่ายให้ดูนะครับ มีป้ายรับสมัครงานซึ่ง หลายบริษัทเอาป้ายออกแล้วนะครับ ที่ฮีโร่ไปถ่ายมานะครับ น่าจะได้งานแล้วเนาะ นี่นะครับ จะขึ้นป้ายรับสมัครงานนะครับ บริษัทคิดประเทศไทยจำกัดนะครับ รับสมัครงานพนักงานควบคุม พนักงานคุมเครื่องฉีดยางจำนวน 5 อัตรานะครับ เพศชายคุณสมบัติ 21 ปีถึง 30 ปีขึ้นไปผ่านการเกณฑ์ทหารนะครับ วุฒิการศึกษาก็จะเป็นปวส นะครับ มีประสบการณ์ด้านการควบคุมเครื่องฉีดยาง มีประสบการณ์ในการทำงานอย่างน้อย 1 ปี มีความขยันอดทน พนักงานประจำ ได้รายเดือนตามที่ตกลงนะครับ มีวันหยุด 3 เสาร์ต่อเดือน ตามที่บริษัทกำหนดนะครับ มาคิดเป็น OT ให้นะครับ เป็นพนักงานประจำทดลองงาน 120 วันนะครับ ก็จะได้เงินพิเศษ 20 บาทต่อวัน 20 บาทน่าจะเป็นตอนหลังทำโอนะครับเนี่ย ค่าอาหาร 1,375 บาทต่อเดือน ค่า OT 20 บาทต่อวันนะครับ เบี้ยขยัน 700 ถึง 900 โอ้เบี้ยขยันเยอะมาก ค่าเช่าบ้าน โอ้ดีเถอะวะ มี 300 บาทต่อเดือนด้วย สามารถสมัครได้ตนเองที่บริษัทคิดประเทศไทยนะครับ ก็จะเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ จะเป็น พนักงาน store นะครับ PC ชายจำนวน 5 อัตรา คุณสมบัติวุฒิม.3 ม.6 ปวช อายุ 25 ปีถึง 30 ปีขึ้นไป ค่าแรงก็ 336 บาทนะครับ ค่าอาหาร 1,375 บาทต่อเดือน ค่า OT ครบ 3 ชั่วโมง 20 บาทต่อวันนะครับ เบี้ยขยัน 700 ถึง 900 บาทต่อเดือนนะครับ สามารถขับโฟล์คลิฟต์ มีใบผ่านการอบรมโฟล์คลิฟต์สามารถทำงานล่วงเวลาได้ มีประสบการณ์ด้าน store มีความขยันอดทนนะครับ 1 เดือนมีวันหยุด 3 เสาร์ตามที่บริษัทกำหนดนะครับ มาทำงานคิดเป็น OT 2 แรง สมัครที่ฝ่ายบุคคลนะครับ พนักงานอันนี้เป็นตำแหน่งอะไร รับสมัครพนักงานทำงานชายคุมเครื่องขีดยางจำนวน 20 อัตรา ป๊อด คุณสมบัติวุฒิม.6 ปวช ปวส 21 ปีถึง 30 ปีขึ้นไปนะครับ สัญญาจ้าง 6 เดือน ค่าแรง 336 บาทนะครับ ค่าอาหาร 1,375 บาทต่อเดือน ค่า OT 20 บาทต่อวัน ค่ากะ 120 บาทต่อวัน ค่าเฉพาะทาง 20 บาทต่อวันนะครับ เบี้ยขยัน 700 ถึง 900 บาทต่อเดือนนะครับ สมัครพร้อมสัมภาษณ์ทันที OT วันละ 3 ชั่วโมง โอ้โห OT เยอะมากเลย มีประสบการณ์ด้านการกรีดยาง สามารถทำงานล่วงเวลาได้ ทำงานเป็นกะได้ มีความขยันอดทนนะครับ อันนี้จะเป็น พนักงานคุมเครื่องจักรจำนวน 5 อัตรา คุณสมบัติเพศชาย 25-35 ปีขึ้นไป ผ่านการเกณฑ์ทหารวุฒิการศึกษามัธยมศึกษา ปวส อ๋อ ม.ปลายก็ได้ หรือว่า ปวส ก็ได้นะครับ มีประสบการณ์ด้านโรงงานอุตสาหกรรม ช่างกลโรงงาน สามารถอ่าน drawing งานได้ดี มีประสบการณ์ในการเซตโปรแกรมและเขียนโปรแกรม CNC อย่างน้อย 1 ปี มีความชำนาญโปรแกรม Ladder CNC จะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับ สามารถใช้เครื่องมือวัดเวอร์เนียและไมโครได้นะครับ สามารถทำงานที่มีน้ำมันได้ ทำงานเป็นกะได้ มีความขยันอดทน พนักงานประจำ ได้ อ๋อพนักงานประจำ ได้รายเดือนตามที่ตกลงนะครับ มีวันหยุด3 สัปดาห์ต่อเดือนตามที่บริษัทกำหนด มาทำงานคิดเป็น OT นะครับ พนักงานประจำทดลองงาน120 วัน จะมีเงินพิเศษให้ 20 บาทต่อวันนะครับ ค่าอาหาร 1,375 บาทต่อเดือน ค่า OT นะครับ 20 บาทต่อวัน ค่ากะ 120 บาทต่อวันอู้ค่ากะแพงมากเลย เบี้ยขยัน 700ถึง900 บาทต่อเดือน ค่าเช่าบ้าน 300 บาทต่อเดือนนะครับ สามารถมาสมัครพร้อมสัมภาษณ์ได้ทันทีนะอู้ดีมากเลย อันนี้อะไร พนักงานฝ่ายผลิตชายเท่านั้นจำนวนมากนะครับ ขอคนพร้อมตรวจสุขภาพและเริ่มงานได้เลย อู้ดีแท้ ติดต่อพี่เอก็ได้นะครับเนี่ย 0907401176 นะครับพี่เอ พี่แอนก็จะเป็น 0922146340 นะครับพี่แอนนะครับ ก็จะมีสวัสดิการจะเป็นค่าจ้างสวัสดิการนะครับ ค่าแรงก็ 336 บาทต่อวัน ค่าอาหาร 45 บาทต่อวัน ค่ากะดึก 100 บาทต่อวัน ค่าเดินทาง 20 บาทต่อวัน ค่า OT 3 ชั่วโมง 20 บาทต่อวัน เบี้ยขยันไม่ขาดลามาสาย 700 บาทต่อเดือน เบิกเงินล่วงหน้าไม่คิดดอกเบี้ย 2,000 บาทต่อเดือน ทำงานกะเช้า 8 โมงถึง 17 เวลาทำงานกะดึกก็จะเป็น 2 ทุ่มถึงตี 5นะครับ รอบตัดเงิน 1 ถึงสิ้นเดือน เงินออก 5 ของเดือนถัดไปนะครับ จ่ายเงินผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ เปิดบัญชีฟรี คุณสมบัติเพศชาย อายุ 18 ถึง 37 ปี ไม่มีรอยสักนอกร่มผ้านะครับ ส่วนสูง 160 ขึ้นไป น้ำหนักสมส่วนวุฒิม.3 ขึ้นไป สุขภาพร่างกายแข็งแรง ต้องมีใบขับขี่ หลักฐานการสมัครก็จะเป็นสำเนาบัตรประชาชน 2 ใบ วุฒิการศึกษา 2 ใบสำเนาทะเบียนบ้าน 2 ใบ สำเนารอดอ เกณฑ์ทหาร 2 ใบ รูปถ่าย 1 นิ้วนะครับ สิ้นปีมีเงินขวัญถุง ปะโถ ดีแท้ ดีมากเลยนะ ถือว่าเป็นโรงงานที่ดีมากเลยนะครับเนี่ย <coughs> ก็อยู่ถัดมาจากซอยคอบบ้านะครับ นั่นจะเป็นโรงงานคอบบ้านะ ถ้าน้องๆมานะครับ มาเลยซอยนี้ไปจะเป็นโรงงานไอซินนะครับ ไอซินจะอยู่ซ้ายมือนะครับ สุดถนนเส้นนี้ จะเป็นเส้นบ้านเก่า ถ้าน้องๆวิ่งมานะครับ เข้าซอย ก่อนจะข้ามสะพานมอเตอร์เวย์นะครับ จะมีซอยเลี้ยวซ้ายมา ซึ่งคลิปเก่าของฮีโร่ก็จะบอกอยู่นะครับ ว่าเป็นซอยคอบบ้านะครับ จะเป็นก่อนข้ามมอเตอร์เวย์จะเป็นทางเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ ในซอยนี้จะมีโรงงานที่เปิดรับสมัครงานจำนวนมากเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นบริษัทที่เงินดีมากเลยนะ สวัสดิการก็ดีนะครับ สวัสดิการดี ค่ากะ โอ้โห perfect มาก และยิ่ง พนักงานฝ่ายผลิตรับอายุเยอะด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็คงน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ น้องๆที่กำลังสมัครงานนะครับฮีโร่เดินมาหลบร่มนะครับ ร้อนครับ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่จะมาสมัครงานนะครับ และก็จะเป็นประโยชน์สำหรับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่กำลังส่งลูกเรียนอยู่ในตอนนี้นะครับ สังเกตดูได้ว่างานที่ผมอ่านเมื่อกี้นะครับจะมีวุฒิ ปวช ปวส ปตรีนะครับ สาขาแต่ละสาขานะครับ ในการเรียนแต่ละอย่าง มีความสำคัญมากในการหางานนะครับ มีความสำคัญมาก เพราะว่าสาขาในการเรียนแต่ละอย่าง หางานยากหางานง่ายอยู่ที่สาขาในการเรียนนะครับ ไม่ใช่ว่าเรียนไป แบบอะไรก็ได้นะครับ สาขาในการเรียนมีความสำคัญมากนะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับกับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่กำลังส่งลูกเรียนนะครับเนาะ โอเคนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปของฮีโร่มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ฮีโร่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปของฮีโร่นะครับ จงได้งานทำกันทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับบริษัทนี้นะ ตั้งนี้มากเลย โอเคนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ออกกะมาแล้วง่วงแล้วไปนอนแล้ว